รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นาฬิกาหมุนมาช่วงเวลาค้นหาเรื่องราวไปเที่ยวไปกินไปช้อปปิ้งดูหมอไม่รีรอพาเข้าครัวชวนชิม นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนู อร่อยง่ายเก่งได้มาฝึกเรียนรู้แล้วมาดูแลสุขภาพกายใจ Happy Life กับคุณรี
สวัสดีค่ะหรีดเชื่อว่าทุกๆท่านนะคะหลังจากกลับมาจากวันหยุดสุดสัปดาห์ตอนนี้ fresh มากๆหรีดและทีมงาน Happy Life กับคุณหรีดนะคะก็จัดสรรเรื่องราวดีๆมาให้กับแฟนๆรายการช่วงของ Lucky Meal สุขภาพกับราศีค่ะวันนี้เรายังอยู่เรื่องของลายเซ็น แต่เราจะได้รู้เลยว่าลายเซ็นแบบไหนที่จะช่วยส่งเสริมเรื่องสุขภาพกับอาจารย์นุชชลันศรีค่ะและมาช่วงของอร่อยอร่อยอร่อย นะคะ มีหลายๆท่านมีเมนูปลาไหลข้าวหน้าปลาไหลปลาไหลย่างอะไรต่างไม่อยากทานเพราะว่าฉันปล่อยปลาไหลวันนี้หลีก็เลยคิดค้นเมนูมาให้ เป็นปลาไหลเจค่ะซึ่งอันนี้ต้องขอบอกเลยว่าอร่อยมากๆและมาถึงช่วงของ Happy Health ใส่ใจในสุขภาพนะคะเรื่องของการดูแลเต้านมหลังจากการผ่าตัดมะเร็งเต้านมจะดูแลอย่างไรกับนายแพทย์วรเทพค่ะ Happy Trip Happy Time สำหรับผู้ที่มีลูกหลานอายุ สี่ถึงสิบสี่ ปี อันนี้เป็นสถานที่หนึ่งค่ะที่เรียกว่าคิดซาเนียซึ่งเขาจำลองอาชีพต่างๆให้ลูกหลานของท่านได้เข้าไปเป็นจริงแล้วก็จะได้ทดลอง เรากลับมาพบกันค่ะ
ช่วง Lucky Meal สนับสนุนโดย บัค หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม
อโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐมันเหมาะมากเลยค่ะในช่วงของ Lucky Meal สุขภาพกับราศีวันนี้ค่ะลายเซ็นแบบไหนที่จะบอกว่าเนี่ยสุขภาพไม่ดี เนี่ยสุขภาพดี
เรื่องของสุขภาพกับลายเซ็นนะคะ ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนค่ะว่าการทำนายหรือการอ่านเรื่องสุขภาพในลายเซ็นนี้ตำแหน่งที่มีความสำคัญมากๆเลยก็คือตำแหน่งตัวแรกหรือที่เราเรียกว่าประธานนั่นเองนะคะ แล้วคุณผู้ชมก็ต้องแบ่งตำแหน่งของประธานเนี่ยออกมาเป็นสามส่วนนะคะ เพื่อแยกออกมาดูว่าท่านมีโอกาสจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพในส่วนใดของร่างกายค่ะ อย่างตัวอย่างแรกนะคะจะเห็นได้ว่าตำแหน่งที่ไปขมวดเป็นปมอยู่นั้นอยู่ในตำแหน่งของด้านบนนะคะ ซึ่งตรงนี้หมายถึงศีรษะสมองนะคะ การหมกมุ่นคุ้นคิดนะคะ การมีปัญหาเรื่องไมเกรน หรือว่าปัญหาเกี่ยวกับระบบประสาทได้ ตัวอย่างต่อมานะคะ ลายเซ็นตรงนี้เนี่ยจะขมวดอยู่ในตำแหน่งที่เราเรียกว่าเป็นช่วงของขาเข่าข้อนะคะ เพราะฉะนั้นต้องปลดออกค่ะถึงจะไม่มีปัญหา ส่วนลายเซ็นตัวอย่างต่อไปนะคะ อันนี้จะเห็นได้ว่าโอ้โห มีเส้นทิ่มแทงพิฆาตเยอะไปหมดเลยค่ะ อันนี้ล่ะจะหมายถึงเรื่องของโรคภัยลุมเร้าหรือว่าอัมพฤกษ์อัมพาตได้เลยทีเดียว ตัวอย่างลายเซ็นต่อไปนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของลายเซ็นที่ต้องระวังเรื่องระบบขับถ่ายและระบบสืบพันธุ์ เหตุผลก็เพราะว่าลายเซ็นนี้นะคะ มีเส้นที่ไปตวัดหรือว่าไปขมวดแล้วก็พุ่งลงสู่โซนดินนั่นเองค่ะเมื่อแก้ไขลายเซ็นเพื่อให้เสริมสุขภาพกันแล้ว อย่างไรก็ตามนะคะ หมั่นออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์สุขภาพท่านก็ต้องดีแน่นอนค่ะ เรื่องของเส้นสายลายเซ็นไม่ใช่เรื่องเส้นๆค่ะ แต่เราเอาเส้นสายและรูปทรงเหล่านั้นเนี่ยมาประดิษฐ์ให้เป็นลายเซ็นเพื่อเสริมในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพและเรื่องอื่นๆได้ เพียงแต่ว่าท่านต้องทำให้ถูกวิธีนะคะ และโดยเฉพาะเนี่ยลายเซ็นเป็นเอกลักษณ์ของบุคคลนั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นการสร้างลายเซ็นก็ต้องดูด้วยว่าคนคนนั้นเหมาะสมที่จะใช้ธาตุอะไรอย่างไรค่ะ
Happy Life กับคุณ
ครัวง่วนศูนย์ประชันเมนูส้มตำเชฟตีใส่เครื่องส้มตำลงในครกเชฟผูใส่ผงปรุงรสส้มตำไทยพร้อมน้ำแล้วแค่เขย่าเชฟตีตำแหลกครกแหกแน่ครับเชฟผูทำเสร็จแล้วครับอร่อยได้ไม่ง้อครกผงปรุงรสส้มตำไทยและอีกหลากหลายตรามือที่หนึ่ง
อืมหอม กะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี เติมเต็มเสน่ห์สู่ตำนานเอกลักษณ์ขนมไทย นี่แหละเสน่ห์ขนมไทย กะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี
เจอแล้ว แป้งขั้นเทพที่ตอบทุกความต้องการ Clear Smooth All in One จาก Maybelline New York ด้วยอณูแป้งเล็กละเอียดที่ช่วยดูดซับความมัน ให้ผิวกระจ่างใส หน้าไม่มัน ขอแนะนำขนาด To Go พกง่ายสวยง่ายจาก Maybelline New York เครื่องสำอางอันดับหนึ่งของโลก
ผู้หญิงเราไม่ได้ส่องกระจกเพื่อบอกว่าตัวเองสวยแค่ไหน แต่ยาย่ารู้ว่าพวกเรากำลังมองหาจุดบกพร่องเล็กๆ ที่อาจมองข้ามไป
Pond's Flawless White Serum ใหม่ เข้มข้นกว่าถึง เก้า เท่า ด้วยอนุภาคขนาดเล็ก ช่วยให้ซึมซาบล้ำลึก ช่วยลดเลือนจุดด่างดำที่จัดการยาก Pond's Flawless White Serum ยกระดับเพื่อความกระจ่างใสใน เจ็ด วัน
ย่างย่างทอดทอด ทอดทอดย่างย่าง อร่อยทุกอย่างด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่เพิ่มรสชาติอาหารให้อร่อยด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอม
ฉลองหนึ่งร้อยปี
ออมสินออมสินออมสิน แจกทองร้อยปีทั่วหน้า ซื้อสลากออมสินเชิญมาลุ้นทองฉลองร้อยปี
สวัสดีครับยกขบวนมาทำอะไรกันครับ
ก็ซื้อสลากออมสินพิเศษวันนี้ลุ้นทองฉลองหนึ่งร้อยปีไง
อืมถึงสามสิบกันยายนนี้นะจ๊ะ
จริงเหรอคะพี่หยาด ชีวิตจริงนะคะไม่ใช่ละคร
ฉันเนี่ยเป็นโรคกลัวฝรั่งเว้ยเจอปุ๊บนะปากสั่นจะเป็นลม
เธอยังทำ ซี พี อาร์ ไม่เป็นเลยนะ
ไอ้คนนึงมันจมน้ำไม่รู้จะตายหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
เปรี้ยวปากอาทิตย์นี้ไปเช็คอินตลาดย้อนยุคแหล่งรวมของอร่อยที่ตลาดท่านาจังหวัดนครปฐมอร่อยกับส้มโอหวานฉ่ำและต้มยำพุงปลารสแซ่บปิดท้ายด้วยของฝากชื่อดังขนมหม่าม่อนจางหอมอร่อยห้ามพลาดเลยนะคะ
ช่วงอร่อยร้อยอร่อยกับครัวคุณหรีดสนับสนุนโดย เส้นหมี่อบแห้งไวๆ หัวกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตาอร่อยดี
ในช่วงอร่อยอร่อยอร่อยนะคะขอฝากเมนู ปลาไหลเจ ก่อนอื่นนี่เลยค่ะใส่ถุงมือก่อนนะคะเพราะว่าทุกๆครั้งที่ทำอาหาร เอ อี ซี ก็จะเข้ามาแล้วนะคะดังนั้นเราก็ต้อง ยกระดับมาตรฐานความสะอาดของร้านอาหารของเราไว้เลยเครื่องทำอาหารเพื่อสุขภาพของเราเตรียมพอเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะเราจะใช้น้ำมันแค่เพียง หนึ่งช้อนเท่านั้น ปึ๊บ เทลงไปเลย หลังจากนั้นตั้ง เพื่อที่ตั้งเวลา เสร็จแล้วทำยังไงต่อคะ นี่คือปลาไหลของเรานั่นเอง เห็ดหอม เอาเจ้าตัวนี้ค่ะไปคลุกในแป้ง เพราะเดี๋ยวเราจะไปทอด ค่ะเราคลุกแป้งก่อนนะคะเดี๋ยวความร้อนนะคะในเครื่องทำอาหารเพื่อสุขภาพได้แล้ว เราก็จะนำตัวเห็ดหอมนี้นะคะไปทอดแทนปลาไหลอาจจะสงสัยทำไมปลาไหลนี้ มันดูนะอ้วนๆเดี๋ยวเราหั่นค่ะให้เป็นยาวๆ แทนปลาไหลนั่นเอง นี่เห็นไหมเหมือนไหมเราได้หลากหลายแบบเลยในดอกเดียวกันเนี่ย คลุกไว้ เอาละ ปึ๊บอืม ใส่เลยค่ะเตรียมพร้อมเรียง ทำการ ตั้งเวลาให้เรียบร้อย อ่า โอเคค่ะ เสร็จแล้วตอนนี้เรามาเตรียมน้ำราดปลาไหลเพราะเดี๋ยวเราจะมีข้าวแล้วก็เอาปลาไหลวางแล้วก็ราดทำแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลยขณะที่เรารอคอยตรงนี้เรามาเตรียมนี่กัน น้ำมันนิดนึง ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าในเมื่อเจ้าปลาไหลของเราก็ไร้น้ำมันแล้ว ตัวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมีน้ำมันเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราจะเอาพริกเนี่ยใส่ลงไป ให้มันแซ่บๆนิดหน่อย แล้วก็ตามด้วยขึ้นช่ายใส่ลงไป ผัดเลย ผัดจนกระทั่งให้กลิ่นของพริกที่อาจจะมีการเหม็นเขียวออกไปให้หมด ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวและตามด้วยนี่ค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำผึ้งค่ะ ปึ๊บ เยิ้มๆใช่ไหมนึกถึงน้ำราดปลาไหลอ่ะ และตามด้วยแจ็คโช แจ็คโชมันก็จะเปรี้ยวๆนิดๆ อืม โอ้โหน้ำซอสของเราเหนียวหนึบกำลังดี หอมมาก นี่คือข้าวหน้าปลาไหลดีๆนั่นเอง จบแล้วนะฮะ ตอนนี้เรามาเตรียมคีบปลาไหลใส่ลงไปในข้าวนี้เปิดข้าวค่ะ อืม พร้อมแล้ว ปลาไหลนี่ รึบ อย่างนี้เลย นี่ค่ะปลาไหลตัวที่สาม โอ้โหจานนี้อู้ฟูเหลา ปึ๊บ แล้วราดน้ำปลาไหล กำลังเดือดพล่าน รึบ แล้วโรย ด้วยงา ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟ มาแล้วซีมาแซงจบ วันนี้ได้ไปแล้วนะ ข้าวหน้าปลาไหลเจ หรือปลาไหลเห็ดหอมขอบอกเลยว่าสุดยอดคุณค่าทางโภชนาการอยากจะลดความอ้วนเมนูนี้ได้เลยเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเรามีนัดกันนะคะกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่โรงพยาบาลบางปะกอกเก้า International ในเรื่องของการดูแลเต้านม อย่างไรหลังจากการผ่าตัดมะเร็งเต้านมไปแล้วค่ะ
ช่วง Happy Health ใส่ใจในสุขภาพ สนับสนุนโดย โรงพยาบาลบางปะกอกเก้า International
เสาร์นี้นะคะในช่วง Happy Health ใส่ใจในสุขภาพเราพูดคุยกันเรื่องของมะเร็งเต้านม เสาร์นี้เป็นเสาร์สุดท้ายที่เราจะพูดถึงเรื่องว่าแล้วหลังผ่าตัดเราจะดูแลรักษามันอย่างไรที่จะไม่ให้มะเร็งนั้นกลับมาหาเราใหม่อีกขณะนี้ฤทธิ์ยังคงอยู่กับนายแพทย์วรเทพกิจทวีซึ่งท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยศาสตร์เต้านมโรงพยาบาลบางปะกอกเก้า International คุณหมอคะเราจะดูแลสุขภาพหลังการผ่าตัดนั้นอย่างไรเพื่อหนึ่งให้เรามีความสุขกับมันที่สุดสองมะเร็งกรุณาอย่ามาหาฉันอีกเลยเออจะทำอย่างไรคะ
ครับอันดับแรกเลยเนี่ยผู้ป่วยต้องให้ความร่วมมือในการรักษาหลังการผ่าตัดไม่ว่าจะเป็นการให้ยาเคมีบำบัด
ค่ะ อืม อืม
การฉายแสง
โอ้ผ่าตัดแล้วก็ยังฉายแสงอยู่เหรอ
ใช่ครับก็ขึ้นกับขึ้นกับรูปแบบการผ่าตัดขึ้นกับระยะของโรคนะครับ
อ๋อ
ซึ่งถ้าผู้ป่วยให้ความร่วมมือกับแพทย์ผู้รักษาอย่างเต็มที่นะครับครับให้มีโอกาสที่จะกลับเป็นซ้ำน้อยที่สุดหรือไม่กลับมาเลย
อืม ค่ะ ถามหน่อย ผ่าตัดแล้วจะต้องฉายแสงอีกกี่เดือน
โดยทั่วไปแล้วในคนไข้กลุ่มที่ต้องฉายใช้เวลาหนึ่งเดือนในการฉายแสง
ค่ะ อ๋อแค่นั้นเองอ๋ออีกแค่หนึ่งเดือน
ใช่ครับ ในผู้ป่วยบางกลุ่มก็อาจจะยังที่จำเป็นที่จะต้องทานยาต้านฮอร์โมนต่อเนื่องไปอีกเป็นเวลาอย่างน้อยห้าปีนะครับในผู้ป่วยบางกลุ่มแต่ไม่ใช่ทุกกลุ่ม
อ๋อ คุณหมอรีเคยจำได้ว่า เมื่อตอนสมัยก่อนเวลาผ่าตัดเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยมันจะมีการเลาะเอาน้ำเหลืองเนี่ยออกจากใต้รักแร้
ใช่ครับ
สมัยนี้เนี่ยใช้วิธีนั้นไหม
สมัยนี้เราจะไม่ใช้วิธีเลาะต่อมน้ำเหลืองออกก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ
อ๋อ
เราจะใช้เป็นวิธีการตรวจว่าเซลล์ต่อมน้ำเหลืองเซลล์ต่อมน้ำเหลืองต่อมไหนที่รับเซลล์มะเร็งจากเต้านม
ค่ะค่ะ
แล้วเอาต่อมน้ำเหลืองต่อมนั้นออกไปตรวจเพียง หนึ่งถึงสอง ต่อมหาก
อืม
ไม่มีเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเลาะต่อมน้ำเหลืองทั้งหมดนะครับแต่หากมีก็ยังคงที่จะต้องเลาะต่อมน้ำเหลืองทั้งหมดอยู่
อ๋อ นั่นใช่ไหมที่เป็นสาเหตุทำให้สุภาพสตรีหลายท่านที่ไปเลาะแล้วแขนบวมขึ้น
ใช่ครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยในอดีตซึ่ง การผ่าตัดต้องเลาะต่อมน้ำเหลืองร่วมด้วยจะมีอาการแขนบวมซึ่งเป็นผลทำให้เกิดความทรมานทุกทรมานและการในการใช้ชีวิต
ใช่
ของผู้ป่วยในอนาคต
และในปัจจุบันแขนจะบวมไหม การผ่าตัดแบบแพทย์แผนปัจจุบัน
ครับหากเราสามารถเลาะออกเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ต่อมนั้นมีโอกาสที่แขนจะบวมที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งน้อยกว่ามาก
เอาละค่ะด้วยวิธีทันสมัยด้วยการใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์ก็ได้มีการพัฒนาขึ้นมากแล้วสำหรับมะเร็งเต้านมดังนั้นตลอด สี่ สัปดาห์ที่ผ่านมา เราได้พูดคุยกับนายแพทย์วรเทพเรื่องของมะเร็งเต้านมหวังว่าท่านสุภาพสตรีทั้งหลายนะคะแฟนๆรายการ Happy Life กับคุณรีดนั้นโดยเฉพาะช่วง Happy Health ใส่ใจในสุขภาพ คงจะได้ เข้าใจและมีข้อมูลในการดูแลตัวเองรักษาตัวเองและตัดสินใจตัวเองเพื่อจะมีชีวิตอยู่กับมะเร็งอย่างมีความสุขค่ะ
Happy Life กับคุณรี
ใหม่ Nokia Asha ห้าศูนย์หนึ่ง Smartphone สไลด์ครั้งเดียวก็เข้าถึงโซเชียลได้ง่ายๆ สีสันสุดชิค Connect ไวทุกโซเชียลกับ Nokia Asha ห้าศูนย์หนึ่ง Smartphone
สองเปอร์เซ็นต์ใช่เลย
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 ใช่เลยค่ะบีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ ช่วยการขับถ่ายดีขึ้นบีทาเก้นไลท์ขวดเนี้ยใช่เลย
บีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์
Toyota Full Hybrid ฉลองยอดขาย ห้า ล้านคันทั่วโลก เชิญร่วมกิจกรรมในงาน Hybrid ไฟว์ Million Celebration ลุ้นรับส่วนลด ห้าแสน บาท สอง รางวัล และ iPad mini ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว และโชว์รูม Toyota ทั่วประเทศ
เอเซนส์เพื่อผิวกระจ่างใสที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเลเซอร์
L'Oreal White Perfect Laser Essence ช่วยลดเลือนจุดด่างดำรูขุมขนดูกระชับ
ด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง
White Perfect Laser พิเศษเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
น้ำมะพร้าวเมจิกฟาร์มเฟรช
หอมผสมวุ้นมะพร้าวด้วย อร่อยชื่นใจน้ำมะพร้าวผสมวุ้นมะพร้าวเมจิกฟาร์มเฟรช
ย่างย่างทอดทอด
ทอดทอดย่างย่าง
อร่อยทุกอย่างด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่เพิ่มรสชาติอาหารให้อร่อยด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอม
วันนี้เรามาเติมหอมกันดีกว่า
หอมนี่เหรอคะ
ไม่ใช่
หอมนี้แน่เลย
เด็ดกว่านั้นอีกเติมหอมต้องซองนี้คนออร่อยชัวร์คัดสรรเครื่องเทศและวัตถุดิบชั้นดี
ผัดปุ๊บหอมฉุยปั๊บ
คนออร่อยชัวร์โฉมใหม่
ยุงตั้งเยอะ มาคนเดียวละ
อาร์ตมาก
ปกป้องคนไทย สไตล์ญี่ปุ่น อาร์ตพลัสสามกลิ่นฮิตและ สอง กลิ่นใหม่ เจแปนิสมัทฉะและฮิโนกิ
หนึ่งเดียวที่ไว้ใจเส้นมีไว้ไว้ ถูกปากถูกใจเคียงข้างคนไทยตลอดมา ส่งความคุ้มค่าสานสัมพันธ์ในครอบครัวไทย
หนึ่งเดียวที่ไว้ใจเส้นหมี่ไวไว
บ้านที่ดีคืออะไร สุภาลัยบ้านในสังคมคุณภาพ คุ้มค่าน่าอยู่ ทุกพื้นที่ใช้สอยสะดวกสบาย ได้คุณภาพมาตรฐานสากล ประหยัดพลังงาน อบอุ่นปลอดภัย งดงามทุกยุคสมัย ภาคภูมิใจที่ได้เป็นเจ้าของ สุภาลัยผู้เชี่ยวชาญด้านที่อยู่อาศัย พร้อมสร้างสรรค์บ้านที่ดีสำหรับคุณ
ช่วง Happy Trip Happy Time สนับสนุนโดย บีทาเก้นไลท์
เชื่อไหมเดี๋ยวนี้หลายๆท่านนะพอมีลูกหลานขึ้นมาตั้งแต่สี่ขวบห้าขวบหกขวบตายฉันอยากรู้จังเลยลูกหลานฉันเนี่ยอาชีพอะไรเหมาะและแม้กระทั่งเด็กเองเนี่ย บางทีก็เป็นคุณพ่อคุณแม่บางทีก็อยากจะเป็นคุณหมอบางทีก็อยากจะเป็นตำรวจบางทีก็อยากจะเป็นคุณครูแล้วแต่แต่เขาไม่รู้หรอกว่าแบบนั้นน่ะมันจะใช่และสมบทบาทหรือไม่สถานที่นี้ค่ะในช่วงของ Happy Trip Happy Time รีดและทีมงาน Happy Life คุณรีดอยากจะขอพาแฟนๆรายการ ไปที่สถานที่นี้ที่ชั้นห้า สยามพารากอนเรียกว่าคิดซาเนีย คิดซาเนียแบงคอกนี้ เป็นสถานที่สุดสนุกกับบทบาทอาชีพในฝันเสมือนจริง ต้องบอกว่าเป็นสถานที่อุทยานการเรียนรู้ให้กับลูกหลานของท่านอายุ สี่ ถึง สิบสี่ ปีนะคะ
คิดซาเนียนะคะก็คืออุทยานการเรียนรู้ในรูปแบบใหม่นะคะก็คือแนวคิดของเราเนี่ยจำลองเมืองเมืองหนึ่งลงมานะคะเพื่อให้เด็กเนี่ยได้มาทดลองการใช้ชีวิตในโลกเสมือนจริง กิจกรรมในเมืองของคิดซาเนียจริงๆแล้วเราเรียกว่าเป็นอาชีพนะคะเราพยายามจำลองให้เหมือนเมืองเมืองหนึ่งเรามีอาชีพแทบทุกอาชีพที่เมืองจริงๆจะมีนะคะก็คือยกตัวอย่างนะคะอย่างที่โดดเด่นก็จะเป็นเรื่องของเอ่อนักบินนะคะแอร์โฮสเตสมีนักดับเพลิงมีแม้แต่ศาลนะคะเหล่านี้นะคะก็จะรวมอยู่ในเมืองเราทั้งหมดค่ะ
เขาให้เราทำเหมือนนักข่าวจริงๆเลยครับได้ทั้งเป็นช่างภาพแล้วก็เป็นนักข่าวในคิซาเนียนิวครับ สนุกครับ
มันสนุกครับ สนุกมากเลยครับ ลองเล่นทุกอย่างเลยก็ได้ สนุกทุกแบบ
เขาจะได้เรียนรู้อย่างน้อยๆก็คือว่าคร่าวๆว่าแต่ละร้านหรือว่าแต่ละหน่วยงานเนี่ยทำงานกันยังไงบ้างเขาได้เข้าใจ แล้วก็ อาจจะแบบว่าเป็นไอเดียให้เขาอะค่ะว่าเออ เป็นความแบบว่าเรียกว่าความฝันเพราะว่าโตขึ้นเขาอยากจะทำอะไรเขาได้เข้าใจในสิ่งนั้นๆไม่ใช่ว่าแค่ฝันว่าเห็นคนใส่ชุดสวยก็อยากจะนั่น เป็นความเข้าใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงคือฝึกความกล้าให้เด็ก คือเด็กที่จะเล่นเนี่ยจะต้องเข้าไปโดยที่ไม่มีพ่อแม่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเด็กสื่อสารหรือว่าไม่กล้าพูดเนี่ยเขาก็ไม่ได้เล่นนะคะ
คิดซาเนียนี้มีหลายสาขาทั่วโลก ศูนย์ใหญ่ ที่สุดอยู่ที่ประเทศเม็กซิโก คิดซาเนียแบงคอกนี้ถือว่าเป็นสถานที่ใหญ่สุดในภาคพื้นเอเชียนะคะ ลองไปดูนะคะเพราะว่าเขาเปิดจันทร์ถึงศุกร์ สิบโมงถึง ห้าโมงเย็นสำหรับเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนั้นก็จะเปิดตั้งแต่ สิบโมงถึงบ่ายสามแล้วก็เปิดอีกครั้งหนึ่ง สี่โมงเย็นถึง สามทุ่ม สัปดาห์หน้านะคะเรามีนัดกันอยากจะขอให้ทุกๆท่านนะคะมีความสุขกับวันหยุดและใช้เวลาทุกๆนาทีให้คุ้มค่าแต่อย่าลืม ร่างกายของคุณสุขภาพของคุณ เหมือนเมื่อสักครู่อาจารย์นุช ชลันศรีได้บอกแฟนๆรายการแล้วว่าลายเซ็นแบบเนี้ยจะส่งเสริมเรื่องสุขภาพแต่ไม่ต้องอาจารย์นุชอย่างเดียวหรอกค่ะตัวท่านเองท่านต้องมีการพักผ่อนที่เพียงพอท่านต้องดื่มน้ำเพียงพอท่านต้องทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะรับประกันเลยว่า โรคภัยต่างๆจะไม่มีทางมาเยี่ยมเยือนท่าน ในก่อนที่วัยอันควรถึงแม้ว่าถึงวัยแล้วท่านก็ยังมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขได้วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนู อร่อยง่ายเก่งได้มาฝึกเรียนรู้แล้วมาดูแลสุขภาพกายใจ Happy Life กับคุณรี